สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเกดจะมาเล่าถึงเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ให้ทุกคนฟังนะคะ ตอนนี้มันมาบุกตุรกีแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เรานะคะรู้สึกว่าเราเป็นผู้แข็งแกร่งมานานมากตั้งแต่มันเริ่มระบาดใช่ไหมคะ จนตอนนี้เราก็กลายเป็นผู้พ่ายแพ้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะดูวิดีโอของเกดนะคะ รบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกดด้วยนะคะก็ตอนนี้นะคะทุกคนล่าสุดที่ตุรกีเนี่ยมีคนติดโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า ของเรา ห้า คนแล้วนะคะ ห้า คนก็คือวันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม ก็คือยอดทั้งหมด ห้า คน คือตอนแรกเลยมีคนนึงก่อนติดก่อนเขาบินกลับมาจากยุโรปนะคะ เมื่อประมาณ สี่ห้า วันที่แล้วนะคะ แล้วทีนี้เขาก็กลับมานะคะ แล้วก็ตรวจเจอเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็กักตัวไปรักษา แล้วก็คนใกล้ชิดเขาทั้งหมดเนี่ยก็กักตัวไปด้วยเช่นกันนะคะ พอมีคนติดเชื้อหนึ่งคนใช่ไหม หลังจากนั้นประมาณสองวันน่ะ เกดชื่นชมรัฐบาลตุรกีมากเลยนะ เขาประกาศนะคะ ให้โรงเรียนหยุดโรงเรียนทั่วประเทศก็คือหยุดตั้งแต่วันที่สิบหก จนถึง ยี่สิบ มีนานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเรียนทางไกลเรียนออนไลน์อะไรเงี้ย แล้วรัฐบาลก็แจกอินเทอร์เน็ตฟรีให้นักเรียนเพื่อที่จะได้เรียนออนไลน์ได้อะไรเงี้ย พอวันนี้นะคะ เราก็ตรวจเจอคนใกล้ชิดของคนที่ติดเชื้อรายแรกนะคะ ตอนแรกก็ติดมาหนึ่งคนก่อน แล้วทีนี้มาติดอีกสามคนวันนี้ที่รัฐบาลเขาแถลงข่าวมา ก็รวมทั้งหมดทั้งสิ้นห้าคนแล้วนะคะ แล้วตอนนี้จากที่เราใช้ชีวิตกันแบบชิลๆ เกดก็แบบสบาย คือเราไม่ได้กังวลไม่ได้กลัวอะไร แล้วก็แบบไปไหนทำอะไรก็ได้ เพราะว่าในประเทศเรามันปลอดภัย มันไม่มีใครติดเชื้อเลย แล้วแบบประเทศใหญ่ๆในโลกอ่ะ คือติดกันหมดแล้วนะคะ แล้วประเทศเราแบบเก่งมากที่แบบว่ายืนหยัดมาได้ แล้วก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาวันเนี้ยมันติดนะ <laughs> แล้วแกก็รู้สึกหลอนมาก รู้สึกแบบว่ากลัว แต่จริงๆอะคนติดเชื้ออยู่ที่อิสตันบูลนะคะ มันไม่ได้มีการแพร่เชื้อ เชื้อรัฐบาลเขาก็ยังแบบควบคุมได้ แต่ตอนนี้คนตุรกีก็คือแตกตูมกัน ก็คือแบบกักตุนสินค้า แอลกอฮอล์ล้างมืออะไรต่างๆเนี่ยตามห้างตามอะไรก็คือคนเป็นเหมาแทบจะเกลี้ยงแล้วนะคะ แต่ว่าเกดอะยังยังโอเค ยังไม่ได้แบบไปตุนอะไรมากมายนะคะ ยังรอเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน แล้วก็ตอนนี้นะคะ มันก็จะมีข่าวแบบข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้างแชร์ไปเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยตื่นตูม แล้วรัฐบาลเขาเอาจริงนะทุกคนเขามีมาตรการนะคะ มีตำรวจไซเบอร์คอยที่แบบตรวจสอบว่าใครแชร์ข่าวจริงหรือข่าวปลอมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดข่าวปลอมเนี่ยเขาก็จับเขาจับไปแล้วจริงๆนะคะ จับจริงพูดจริงจับจริงนะ ไม่ได้จับแบบเล่นๆนะคะ กฎหมายที่นี่เขาค่อนข้างแรงแล้วก็พูดจริงทำจริงนะ และถ้าเกิดว่าใครจะติดตามข่าวสารจากตุรกีเนี่ยก็ให้ติดตามจากรัฐบาลโดยตรงนะคะ เขาจะมีการแถลงจากรัฐบาลหรือว่า ติดตามจากคนไทยที่อยู่ในตุรกีจะดีกว่าที่แบบดูจากข่าวทั่วๆไปบางทีข่าวแบบจริงบ้างไม่จริงบ้างใช่ไหมนักข่าวบางทีมันก็อยากขายข่าวมันก็เอาไปแบบตีสีใส่ไข่อะไรมั่วซั่วไปหมดนะคะก็วันนี้นะคะวันที่สิบสามเนี่ยรัฐบาลประกาศยกเลิกการเดินทางระหว่างประเทศของประเทศตุรกีกับประเทศอื่นนะคะมีหลายประเทศเหมือนกันนะคะทุกคนมีตั้งแต่จีนอิหร่านเกาหลีเหนือแล้วก็ที่ประกาศเพิ่มมาก็มีเยอรมนีฝรั่งเศสสเปนนอร์เวย์เดนมาร์กเบลเยียมสวีเดนแล้วก็ฮอลแลนด์โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่สิบสี่มีนาจนถึงสิบเจ็ดมีนานะคะแต่ยังไม่มีประเทศไทยนะคะประเทศไทยก็รอลุ้นต่อไปคือตอนนี้คนไทยก็ยังบินเข้าบินออกได้ตลอดก็ยังมีคนบินอยู่นะคะก็ไม่ได้มีการกักตัวใดๆถ้าเกิดคุณไม่มีไข้นะคะถ้าเกิดมีไข้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะต้องกักตัวไปแยกออกไปต่างหากอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดใครนะคะที่ไปต่างประเทศแล้วก็กลับมาเนี่ยคนในหมายถึงคนในประเทศนะคะรัฐบาลขอให้กักตัวสิบสี่วันนะคะเพื่อความปลอดภัยไม่ว่าคุณจะมีไข้หรือไม่มีไข้คุณไปประเทศที่มีความเสี่ยงหรือไม่มีนะคะคุณก็ต้องกักตัวเพราะเราไม่รู้ว่าบนเครื่องบินเนี่ยมันอันตรายแค่ไหนเราไม่รู้เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่มันเดินสวนกับเราเนี่ยมันจะติดเชื้อหรือมันไม่ติดไอคนที่มันนั่งจากตรงที่นั่งสาธารณะเนี่ยที่มันลุกไปแล้วเราไปนั่งทับที่มันเนี่ยมันติดเชื้อหรือมันไม่ติดเราไม่มีทางรู้เลยนะคะตอนนี้เกดก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อยเพราะว่าเอ่อมีแผนว่าเดือนเมษาเนี่ยหลังสงกรานต์นะคะน้องสาวเกดจะมาตุรกีแล้วคือเกดก็จะมีการแบบให้เขาขนของไทยมาให้มีทุลงทุเรียนมีอะไรต่างๆนะคะแล้วพอมันมีคนติดเชื้อเนี่ยแม่ก็ไม่ให้น้องมาเกดก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ไม่ได้กินทุเรียน <laughs> ไวรัสตัวนี้มันน่ากลัวมากนะคะทุกคนเกดนะตอนนี้คือกลัวมาก <laughs> คือก็คือเกดอะไม่ได้มีความสุ่มเสี่ยงอะไรเลยนะเราอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านเราแทบไม่ได้พบปะผู้คนเลยเราไม่ได้แบบติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกแต่ตอนนี้เรากลัวเกดกลัวมากที่จะออกไปข้างนอกตอนนี้ขังตัวอยู่บ้านมาตั้งแต่วันที่เขาประกาศนะคะมีคนติดเชื้อในประเทศเกดก็ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะ <laughs> กลัวไปหมดเลยนะคะมันมันไม่มันไม่รู้มันอาจจะเสพข่าวเยอะไปแล้วมันก็หลอนนะคะมันก็แบบคิด เวลาเราจะเดินไปที่มันมีคนเยอะๆเราก็มีความรู้สึกว่า เออเราไม่รู้ว่าไอ้คนนั้นมันจะเป็นหรือเปล่าเราก็จะระแวงไปหมดแล้วโดนเหยียดไหมนะ <laughs> อันนี้คือตอนแรกๆเนี่ยตอนที่ เชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยมันระบาดแรกๆนะคะเกดก็มีการโดนบ้างเหมือนกันนะคะตอนที่มันยังไม่ลามมายุโรปนะตอนที่มันอยู่เฉพาะแค่ในเอเชียนะคะก็เวลาขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยมีเพื่อนคนไทยนะคะก็โดนขึ้นรถไฟฟ้าใช่ไหมก็จะโดนแบบว่ารังเกียจมากนะ <laughs> เขาก็จะแบบอยู่ห่างรัศมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เข้าใกล้เขาก็จะทำท่าแบบรังเกียจเราทั้งที่เราก็ปกตินะไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ใส่อะไรก็คือใช้ชีวิตปกติแต่เขาก็แบบไม่กล้าเข้าใกล้แล้วตัวเกดเองเนี่ยเกดก็โดนเป็นประสบการณ์ก็คือไปโรงพยาบาลด้วยความที่เป็นหวัดเราก็ไปโรงพยาบาลกับสามีเกดก็หน้าเอเชียเนาะยิ่งแบบเวลาไม่ได้แต่งหน้าตาก็แบบเออตาหน้าไทยเลยอะ ไม่ได้แบบกรีดอายไลเนอร์ให้มันคมคายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่นะคะก็ไปแบบหน้าสดๆว่าคนมันไม่สบายอ่ะ ก็ไปเขาก็แบบเชื่อไหมว่าเกดนั่งอ่ะ ที่แถวรอหน้าห้องตรวจใช่ไหมคะทุกคนมันมีเก้าอี้แบบเยอะมากเลย <laughs> เกดไปนั่งปุ๊บเกดก็แบบเป็นหวัดก็ฟึดฟัดฟึดฟัดไม่มีใครเข้าใกล้เกดเลยเก้าอี้ว่างเต็มเขาไปยืนกันอยู่อีกมุมนึงอ่ะ เขาแบบเออ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าเขานะคะแต่คือเขาก็กลัวไงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเราก็กลัวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้พอมันลามมาถึงยุโรปแล้วเกดก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่ามีคนเอเชียโดนเหยียดเท่าไหร่เพราะว่าคือยุโรปอย่างอิตาลีเนี่ยก็อันดับหนึ่งเลยติดเยอะมากใช่ไหมแล้วแบบคนตายเยอะอะไรเงี้ย เขาก็ไม่รู้ว่าคนไทยเอเชียหรือว่าฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยใครกันแน่ที่มีโคโรนาไวรัสคือทุกคนก็คือระแวงกันหมดแล้วก็การป้องกันนะคะรัฐบาลเขาก็จะแจกจ่ายข้อห้ามการป้องกันอะไรต่างๆให้ประชาชนได้รับรู้ได้เข้าใจให้ทั่วถึงว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะไม่เสี่ยงในการเป็นโคโรนาไวรัสนะคะล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่อะไรเงี้ยอย่างน้อยยี่สิบวินาทีก็คือถูๆเข้าไปเกดว่ามันเป็นกฎแบบเบสิกนะทุกประเทศเขาก็จะแนะนำอย่างนี้ใช่ไหมในการป้องกันและก็ข้อสองนะคะเวลาจามหรือไอในที่สาธารณะเนี่ยเราก็ควรจะใช้ผ้าปิดปากนะคะแล้วก็ทิ้งนะคะแล้วก็อย่าสัมผัสดวงตาปากจมูกด้วยตัวของคุณแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็จับได้จับไปเลยนะ <laughs> แต่ถ้าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังเผื่อเราไม่รู้ว่าเราไปจับเรามีเชื้อมากับมือเราอะไรอย่างนี้เนาะข้อสี่นะคะเขาบอกให้อยู่ห่างจากคนที่มีอาการเป็นหวัดอย่างน้อย สามถึงสี่ ก้าวถ้าเกิดเราเดินไปแล้วเราเห็นใครที่แบบว่าฮัดชิ่วหรือว่าจามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเสี่ยงนะคะแล้วก็เอาตัวเองออกมานะอย่าไปอยู่ใกล้เขา <laughs> และข้อห้านะคะยกเลิกหรือเลื่อนการเดินทางไปต่างประเทศอันนี้ข้อเนี้ยเกดเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบวางแผนไว้แล้วมีผลกระทบเยอะมากๆนะคะบางสายการบินก็มีการให้เลื่อนตั๋วฟรีและก็ข้อหกนะคะถ้าเกิดกลับมาจากประเทศเขาแนะนำให้กักตัวเองสิบสี่วันนะคะแม้ว่าคุณจะไม่ได้ไปประเทศที่มีความสุ่มเสี่ยงก็ตามจริงๆอ่ะบนเครื่องบินมันอันตรายมากนะคะทุกคนมันเสี่ยงกว่ากว่าทุกที่เลยนะเกดมีความรู้สึกว่าบนเครื่องบินเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าเราอยู่ในที่แคบๆกับใครก็ไม่รู้หลายร้อยคน สองสามร้อยคนแล้วก็ใช้ห้องน้ำร่วมกันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยมันเป็นการสัมผัสที่ใกล้ชิดกันมากมันมีโอกาสที่จะติดเสี่ยงมากนะคะกับการขึ้นเครื่องบินตอนนี้นะแล้วเขาก็บอกว่าให้ระบายอากาศในสภาพแวดล้อมของคุณบ่อยครั้งหมายถึงในบ้านเหรอคะไม่รู้นะ ข้อนี้สำหรับเกดเกดว่าในบ้านบ้านมันอาจจะปลอดภัยเพราะว่าอย่างอย่างบ้านเกดเนี่ยมันก็อยู่ในบ้านมันก็ไม่มีใครไปใครมาอยู่แล้วถ้าคนที่ไปมาเนี่ยช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีแขกนะคะเพราะว่า เราก็สุ่มเสี่ยงเราก็ <laughs> ไม่ค่อยรับแขกที่คนอื่นอะไรเงี้ยก็จะมีญาติบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรเงี้ยโอเคนะคะแล้วก็ต่อไปเขาก็บอกว่าอย่าแชร์สิ่งของส่วนตัวนะคะของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยร่วมกันกับคนอื่นแต่ถ้าคนที่อยู่ในบ้านไม่รู้นะถ้าเกิดว่าคนในบ้านเรานะคะที่แบบต้องออกไปทำงานข้างนอกอะไรอันนี้ก็เสี่ยงแต่สำหรับบ้านเกดนะเกดไม่มีความเสี่ยงเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ซักเสื้อผ้าที่อุณหภูมิ หกสิบถึงเก้าสิบ องศาด้วยผงซักฟอกทั่วไปจริงๆมันก็เป็นข้อห้ามเบสิกพื้นฐานที่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันทำยังไงนะคะจริงๆแล้วที่ตุรกีเนี่ยเขาจะมีระบบป้องกันตั้งแต่ก่อนที่โคโรนาเนี่ยจะเข้ามาในประเทศเขาอีกนะคะตอนที่มันระบาดยุโรปหนักๆเนี่ยทางรัฐบาลนะคะเขาก็จะมีการฉีดยาฆ่าเชื้อบนรถบัสรถไฟหรือว่ารถเมล์อะไรต่างๆเนี่ยทุกวันเขาก็จะมีการฉีดยาฆ่าเชื้อของเขาอยู่แล้วบนเครื่องบินในประเทศอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตามแหล่งท่องเที่ยวนะคะแหล่งผู้คนพลุกพล่านเนี่ยเขาก็จะมีการฉีดยาฆ่าเชื้อล้างเมืองล้างแบบฆ่าเชื้อเนี่ยบ่อยๆประมาณแบบทุกอาทิตย์เลยนะคะหรืออาจแบบ สองสาม วันอะไรอย่างเงี้ยครั้งเขาก็จะออกข่าวอยู่บ่อยๆซึ่งเกดมองว่ารัฐบาลเขาใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับประชาชนในประเทศเขามากนะตามแบบสถานีรถไฟหรือว่าสถานีรถบัสอะไรเขาจะมีการฆ่าเชื้ออยู่ตลอดบ่อยๆเลยตั้งแต่เชื้อไวรัสยังไม่เข้าประเทศแล้วพอตอนนี้เข้าประเทศนะคะเขาก็เพิ่มมาตรการการทำความสะอาดมากขึ้นไปอีกและเขาก็มีการดูแลประชาชนในประเทศเขาโดยการให้เด็กนักเรียนหยุดเรียนทันทีนะคะสองอาทิตย์เด็กมหาลัยสามอาทิตย์แล้วก็คนที่สุ่มเสี่ยงคนแก่อันนี้แฟนเกดเล่าให้ฟังนะเขาอ่านข่าวแล้วเขาก็แปลให้ฟังเกดอ่านไม่ออกนะคะ <laughs> เกดฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องแล้วคนแก่เนี่ยที่อายุใกล้เกษียณนะคะแบบห้าสิบอัพขึ้นไปแบบหกสิบอะไรใกล้ๆหกสิบอะไรเงี้ยเฉพาะทำงานรัฐบาลนะคะเอกชนเนี่ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะเขาก็จะให้หยุดงานเหมือนกันนะคะเพราะว่าแก่แล้วบางทีไม่มีภูมิต้านทานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะป้องกันความเสี่ยงนี้ได้เขาก็เลยให้หยุดนะคะซึ่งเกดมีความรู้สึกว่าเกดชื่นชมรัฐบาลตุรกีในการป้องกันของเขานะคะเราเป็นประเทศที่คือรอบรอบๆเนี่ยติดกันหมดแล้วอะ <laughs> แต่เราก็แบบว่าเออแข็งแกร่งยังยังสู้มาได้จนจนมันสุดท้ายมันไม่ไหวมันก็เข้ามาซึ่งมันเข้ามาเขาก็มีการแบบป้องกันการดูแลที่ดีมีการรับมือที่ดีอันเนี้ยก็ขอชื่นชมเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดใครมาเที่ยวตุรกีตอนนี้นะคะเขาก็ยังไม่ได้กักตัวคนไทยแล้วก็ไม่ได้ห้ามคนไทยเข้าประเทศก็สามารถเข้ามาได้คนไทยก็ออกไปกลับไปไทยได้นะคะไม่ได้มีการห้ามใดๆแต่ก็ตอนนี้นะคะแต่อนาคตเนี่ยไม่รู้ต้องติดตามข่าวให้แน่ชัดต้องแล้วก็จากแหล่งข่าวที่แบบเชื่อถือได้เช่นรัฐบาลหรือว่าคนในประเทศจริงๆนะคะคนที่เขาอยู่ในประเทศจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปติดตามข่าวมั่วซั่วนะคะวันนี้เกดก็มาเล่าให้ฟังมาอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกคนฟังนะคะเพราะตอนนี้ทั่วโลกก็แย่ไปหมดเลยกับสถานการณ์ไวรัสอันนี้มันน่ากลัวมากมันแบบอย่างอิตาลีเนี่ยก็รับมือไม่ไหวแล้วนะคะใครที่แก่เนี่ยเขาก็ไม่รักษาแหละเขาก็จะรักษาเฉพาะคนวัยรุ่นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเขาก็รับมือไม่ไหว แพทย์เขาไม่พออะไรเงี้ย เกดก็ภาวนานะคะ ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ให้ห่างไกลจากไวรัสตัวนี้ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ไวรัสอันนี้นะคะ มันหายไปไวๆนะ คนไทยเราหรือว่าคนทั้งโลกเราเนี่ยจะได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้เกดก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละค่ะ แค่จะมาอัปเดตสถานการณ์เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ